ต้าเอ๋สวัสดีค่ะ มาเจอกับบิวอีกแล้ว วันนี้บิวจะมากินอะไร บิวไปที่เดอะมอลล์มาเมื่อวานนี้ ไปเจอตัวนี้มา แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อในในเขาเรียกว่าอะไรในซูเปอร์ของเดอะมอลล์นะ อันนี้บิวซื้อในร้านร้านที่ขายขนมญี่ปุ่น ได้มาม่ารสใหม่มา แต่ว่าคงออกมาเยอะแล้วแหละ เห็นคนรีวิวเยอะแล้ว อันนี้คือมาม่าเกาหลีของซัมยังเหมือนเดิมแหละ แต่จะเป็น Unlimited อันนี้คือเขาบอกว่าเผ็ดสองเท่าคือ แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มาม่านิวเคลียร์ นี่ไง ระดับความเผ็ด นี่ ข้างหลังเขาก็จะมีบอกระดับความเผ็ดของเขาด้วย นี่นะคะ มาม่าตัวนี้ ซองนี้อยู่ที่ระดับนี้เลย ว้าวว้าวว้าว เรามาดูกันว่ามันเผ็ดขนาดไหน วันนี้บิวซื้อมาทั้งหมด ทั้งหมดสองห่ออีกแล้ว ไม่รู้กินหมดหรือเปล่า แต่เห็นในรีวิวช่างน่ากลัวเหลือเกิน แต่ว่ายังไงวันนี้ก็จะลองกินดูเนาะสองห่อ เดี๋ยวบิวจะเตรียมอุปกรณ์การกิน โอเค อยากดูบิวกินแล้วใช่ไหม งั้นเราไปดูกันเลย ไปต้มน้ำ โอเค ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอย นี่ไม่ได้กินก็เหงื่อออกละ เตรียมก่อน อุปกรณ์ ขอ นี่โค้กเย็นๆเราจะทำ challenge ดีไหมอะที่แบบไม่ต้องกินน้ำอะแต่ว่ากลัวไม่ไหว แต่เป็นคนกินเผ็ดอยู่นะ แต่ดูรีวิวมาแล้วน่ากลัวเนาะ อันนี้ต้มเส้นได้แล้ว เดี๋ยวกินน้ำก่อน นี่ นี่นะคะ ต้มไปแล้วสองห่อด้วยกัน เยอะขนาดนี้เลย สองห่อนะคะ อันนี้จะเป็นซอสที่เขาให้มาอีกแล้ว เหมือนเดิม ลักษณะก็ซองเหมือนเดิมเนาะ เหมือนคล้ายๆสีดำ แล้วก็จะมีงาเหมือนเดิม อ่ะ ปรุงกันเลย กลิ่นเหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่าเหลวปะ ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย นะคะ อ่า อีกหนึ่งห่อค่ะ อื้อหือ กลิ่น กลิ่นเหมือนเดิมเลยนะ ใส่สาหร่ายค่ะ เปิดพัดลมแรงไปหน่อยเพราะว่า ท่าทางจะร้อนอ่ะ โอเค อีกหนึ่งซอง เหมือนเดิม อุ้ย เปื้อน เอาละคนเลย สีสันก็คล้ายๆเหมือนเดิมเนาะ กลิ่นก็เหมือนเดิม อันนี้บิวก็ไปต้มมาเนาะ ต้มเส้นประมาณสี่นาทีอะ ว้าว ดูสีสิ อื้อหือ ยังไม่ได้กินเลยเหงื่อออกแล้วอะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ มาสู้ นี่ สองห่อ บิ๊กบึ้ม เอาเลย เฮ้ย กลิ่นแบบ อือหือ ก็เผ็ดนะ ก็เผ็ดอยู่ อืม อืม เผ็ดอยู่แต่เผ็ดทนได้อ่ะ แต่ คราวที่แล้วใช่ป่ะ ซองสีดำอ่ะมันจะค่อยๆเผ็ดช่วงแรกๆบิวกินเหมือนจะไม่ค่อยเผ็ดนะมันจะไปเผ็ดช่วงหลังๆ แต่ซองเนี้ย เผ็ดตั้งแต่คำแรกที่กินเลยคือรู้สึกได้เลยว่ามันเผ็ด เดี๋ยว เอาออกไว้ให้เด็กๆชิมซะหน่อยเด็กๆอยากรู้ว่าเผ็ดขนาดไหน นางอยากกิน อ่า อืมก็ทนได้อยู่นะ อืม อืม อร่อยอ่ะ ใครกินเผ็ดน่ะต้องไปโดนนะเนี่ยอร่อยนะ เผ็ดกว่าซองดำไหมเผ็ดกว่าแน่นอน แต่ก็ยังยังอยู่ในปริมาณที่บิวทนได้อ่ะ อืม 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 เอาเป็นว่าบิวจะทำ challenge แล้วกันกินหมดสองซองโดยที่ไม่กินน้ำ เพราะว่าดูแล้วแหละว่าน่าจะกินได้ อืม อืม หรือเปล่า อืม อืมอืมอืม เฮ้ยมันเผ็ดขึ้นมาแล้ว เผ็ด เผ็ดร้อนเลยอ่ะทีเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เผ็ด เฮ้ย เอาแล้วดิ หืม แสบไปทั้งปากเลย เฮ้ย หืมเหงื่อ เผ็ดแบบ แสบๆร้อนๆในปาก เหงื่อออก ใครที่ไม่กินเผ็ด กินไม่หมด หืม โอ้ย สองห่อ ไม่รอด อ่า หูยเผ็ด เผ็ดขึ้นหูเลย หูย เหลือประมาณห่อหนึ่งอะ แต่บิวคิดว่าบิวกินไม่ไหวหรอก เผ็ด หน้าแดงเลยอะ อือหือ มันเผ็ดแสบลิ้นอะ แสบปาก มีไม่ไหว กินไม่หมด ไม่เอา อุ้ย กินน้ำแล้วนะ โอ้ไม่เอาละ ไม่ไหวจริงๆหรือไหว เหมือนจะกินน้ำ ทำได้ไหม อ่ะ แต่ว่าอร่อยนะ อร่อยมากๆ อืม อืมอืม ปากตุย เผ็ด ของข้าวกินไม่หมด เหลือแค่นี้ ไม่เอาละ สรุปแล้วโดยประมาณเนาะ กินได้ประมาณหนึ่งห่อ อีกห่อนึงไม่ไหวเผ็ด แสบ สุดๆมันแสบแบบร้อนๆเนี่ยแสบปากหมดเลย มัน เผ็ดแบบร้อนๆอ่ะคุณ โอเคนะ ถือว่ากินได้หนึ่งห่อแล้วกันเนาะ เฮ้ยกินน้ำละ ดูดิน้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้ว โอเค กินน้ำแล้วดีขึ้น อือฮึ คนที่ไม่กินเผ็ด บิวว่ากินไม่ได้แน่นอน เผ็ด บิวกินเผ็ดบิวยังเผ็ด ร้อนหูร้อนหัวเหงื่อแตกนี่เปิดพัดลมแรงนะเนี่ยเบอร์สามเลยเนี่ย ดูเหงื่อ อืม อืม นิวเคลียร์จริงๆอ่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน สุดๆ อืม ตาเลือกเลย โอเค งั้นวันนี้ได้เท่านี้แหละนะ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย